ล่างเหรอ
พอยอ่ะแล้วก็ไปถอดให้แผ่นที่ติดใต้ออกใช่ไหม
เก็บ ไม่มีนะ
แล้วก็ไปต่อ
แค่นั้นเอง
โอ้ยป้าแล้วใครไปทำข้างถนน
เขามี
ไม่ทำหรอก
อันนี้ทำอะไรเนี่ยเปลี่ยนแบตเนี่ยนะ
ไม่แล้ว
เป็นแบบได้ก่อนหน้า
แล้วตอนแอร์เสียนี่แม่ยายกับเมียนั่งเลยเปล่า
ทีมันมียาก
จบ
ตัวเนี้ย
แล้วเจอไหมที่นั่นมัน
ที่แอดใช้อยู่คือตัวเนี้ย วันนั้นแกไม่ดูเนี่ยตัวเนี้ยแอดเนี่ย
เจอ
เจอ
เจอแม่ยาย
แดง ตัวเนี้ย แอดใช้อยู่เนี่ย
ป้าไม่เคยกินเบียร์เลยแม่ยาย
อันสามเนี่ยแอดใช้อยู่ แอดติดมา9,000 กว่าบาท
สีเดียวกับเรา
บรรยากาศก่อนมัน
อะ
แล้วก็
รถได้เมื่อไหร่
จีโอเทค
ได้แล้ว
ไม่มาเมื่อไหร่มาเมื่อไหร่
ไฟดีไซน์
อ้าว
เอาตัวแล้ว
ไฟดีไซน์ตัวเอ็ด
เราบันทึกไว้หมดแล้ว
ติดเครื่องเสียงติดอะไรใหม่ไหม
บึ้มบึ้มเหรอ
30,000
โอ้โห
ไฟดีเขาตัวนี้9,000
ส่งไปเลยโยส่งไป
มันเป็นไฟล์วิดีโออ่าน
ไปเลย
ทั้งคำพูด
ส่งไปเลย